หากคุณไม่อยากมีเรื่องไปเล่าใน The Ghost Radio หรือไม่อยากนอนในรถที่เสียท่ามกลางหมู่สัตว์ป่ามากมาย บรรยากาศที่เงียบสงัดในป่าใหญ่ที่สุดแสนจะวังเวง ขึ้นลงผ่านเข้าออกด่านเขาใหญ่กี่โมงจึงจะปลอดภัย ฟังทางนี้ครับ ด่านทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งศาลเจ้าพ่อและฝั่งเนินหอม เปิดให้ท่านเข้าได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ท่านสามารถขึ้นไปเพื่อชื่นชมธรรมชาติยามเช้า บรรยากาศดี รถน้อย แต่ควรขับรถด้วยความระมัดระวัง
Wow.
เพราะยังมีสัตว์อีกหลายชนิดออกหากินบริเวณสองข้างทางในยามเช้า
Okay.
และการลงจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ควรลงก่อนที่แสงจะหมด เนื่องจากสัตว์ป่าส่วนใหญ่มักจะออกหากินในเวลากลางคืน หากท่านต้องการขับรถข้ามจากอำเภอปากช่องไปจังหวัดปราจีนบุรี โดยใช้เส้นทางผ่านเขาใหญ่ ควรเข้าด่านก่อนเวลา 17 นาฬิกาถึง
โอ้ยน่ากลัวลูก
17นาฬิกา30 นาที เส้นทางนี้มีระยะทางถึง 46 กิโลเมตร และเส้นทางเป็นเส้นทางคดเคี้ยวขึ้นลงเขา จึงอาจจำเป็นต้องเผื่อเวลาด้วย และโดยเฉพาะหากท่านจำเป็นต้องลงฝั่งด่านเนินหอมปราจีน ท่านต้องผ่านป้อมเขาเขียวก่อนเวลา 18 นาฬิกาตรง เป็นมาตรการความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว รวมถึงความปลอดภัยของสัตว์ป่า หากไม่เช่นนั้น ท่านอาจจะเจอเหตุการณ์แบบในคลิปนี้ครับ ท่านอาจจะติดอยู่แบบนี้หลายนาที หรืออาจจะหลายชั่วโมงเลยนะครับ แต่หากเป็นเหตุสุดวิสัย ให้ท่านสามารถกดตู้ SOS ได้เลยครับ แต่ความช่วยเหลือในยามค่ำคืนก็อาจจะล่าช้ากว่าภาคกลางวันเป็นธรรมดา ดังนั้นควรปฏิบัติตามกฎเพื่อลดภาระเจ้าหน้าที่ และไม่ต้องเสี่ยงมีเรื่องหลอนๆไปเล่าให้คนอื่นฟังด้วยครับ